คือจริงๆแล้วเนื้อหวยเนี่ยมันเป็นของผม
เป็นของครูไหมคะ
ต้องสู้ต่ออยู่แล้วครับไม่ได้ปิดตำนานครับเข้าใจใหม่นะ
คิดว่าครูปรีชาน่าจะถูกดำเนินคดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟ้องเท็จแจ้งความเท็จนำสืบเท็จน่าจะเยอะอยู่เหมือนกัน
ครูปรีชาไม่ยอมแพ้ขอสู้ต่อในคดีแพ่ง ยืนยันตัวเองเป็นเจ้าของหวย สามสิบ ล้าน ด้านทนายตั้มเตรียมนำคำพิพากษาของศาลฎีกาไปใช้กับทุกคดีที่ลุงจรูญไปแจ้งความไว้ เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
แต่ความรู้สึกก็ดีใจนะดีใจที่ศาลก็ให้ความ ยุติธรรมกับผมนะครับ ดีใจรอมานานรอมานานฝากถามเขาด้วยกันแล้วกันเวลาเขาลงมานะฝากถามเขาด้วยว่า ยังยืนยันคำพูดเดิมอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวก็จะต้องเดินคดีแพ่งต่อนะครับคดีแพ่งที่เราฟ้องไว้ นั่นคือคดีที่เราฟ้องเอ่อเรียกทรัพย์คืนเพราะขณะนี้ในคำพิพากษาหลายๆท่านก็คงจะทราบดีนะครับก็ยังไม่มีตรงไหนที่ระบุว่าลอตเตอรี่เป็นของใครครับ
แสดงว่าคือ ทีนี้ในส่วนของหมวดจรูญนะคะเขาจะมีการดำเนินคดีอีกเจ็ด คดีที่เกี่ยวกับครูปรีชาค่ะ ในการฟ้องเท็จ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นยัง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 เป็นเรื่องในอนาคตครับ
เรากังวลไหมคะ กังวลไหมคะ
เอาเรื่องปัจจุบันก็พอครับไม่กังวลครับเพราะยังไงก็เราเชื่อในสิ่งที่ความที่เป็นความจริงและความถูกต้องนะครับคือจริงๆแล้วเนื้อหวยเนี่ยมันเป็นของผมต้องสู้ต่ออยู่แล้วครับ
เป็นของครูไหมคะ
ความเราสู้ตามความจริงและความถูกต้องนะครับ
อืม
ความจริงและความถูกต้องของเราเนี่ยต้องขึ้นสู่อีกอีกหลายการพิจารณาของคดีเช่นคดีแพ่งไม่ได้ปิดตำนานครับเข้าใจใหม่นะ
ครับวันนี้ ศาลฎีกาเนี่ยได้มีคำพิพากษาแล้วนะครับในคดีที่ครูปรีชาเนี่ยฟ้องลุงจรูญในเรื่องของยักยอกแล้วก็รับของโจรนะครับคดีนี้มันยืดเยื้อมาตั้งแต่ตอนผมเข้าไปทำเนี่ย ประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาปีหกสิบแล้วแหละนะครับแล้วก็ครูปรีชาฟ้องมาเนี่ยสู้คดีกันเกือบห้าปีนะครับทางทางเราเนี่ยลุงจรูญเนี่ยชนะคดีตั้งแต่ศาลชั้นต้นชั้นอุทธรณ์นะครับแล้วก็ครูปรีชาเนี่ยเขาก็ได้ขออนุญาตศาลนะครับยื่นฎีกา นะครับปรากฏว่าศาลก็อนุญาต แล้วก็วันนี้ศาล ฎีกาได้มีคำพิพากษาแล้วนะครับค่อนข้างจะชัดเจนแหละว่าครูปรีชาเนี่ยไม่ใช่เจ้าของสลาก นะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะฟ้องลุงจรูญได้นะครับแล้วก็สิ่งที่ได้ฟังจากคำพิพากษานะครับมันก็คือ เขาได้ระบุมาค่อนข้างชัดเจนของพยานแต่ละคนนะครับรวมถึงตำรวจที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ด้วย นะครับว่าสิ่งที่ให้การเนี่ยไม่ตรงกับความเป็นจริงยังไงคิดว่าหลังจากวันนี้นะครับจะเอาคำพิพากษาเนี่ย ไปดำเนินคดีต่อ นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยทางลุงจรูญเนี่ยได้มีการฟ้อง ครูปรีชาแล้วก็ทางทนายวรยุทธ์ไว้ในเรื่องของร่วมกันฟ้องเท็จมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ว่าศาลในคดีนั้นเนี่ยเขาบอกว่าให้รอคดีนี้ก่อน นะครับแต่ว่าวันนี้คดีนี้ถึงที่สุดแล้วแหละนะครับเพราะว่าศาลฎีกาตัดสินแล้วนะครับเดี๋ยวคงจะไปขอให้ศาลเนี่ยดำเนินพิจารณาต่อนะครับแล้วก็จะเอาคำพิพากษาไปใช้ในทุกๆคดีนะครับไม่ว่าคดีที่ได้มีการแจ้งความไว้ที่กองปราบด้วยแล้วก็เรื่องอยู่ที่พนักงานอัยการก็มี นะครับก็คิดว่าครูปรีชาน่าจะถูกดำเนินคดีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟ้องเท็จแจ้งความเท็จนะครับนำสืบเท็จน่าจะเยอะอยู่เหมือนกัน นะครับก็ผมก็คงทำหน้าที่เป็นทนายความลุงจรูญต่อในในส่วนของการ ดำเนินคดีกับของครูปรีชา